สวัสดีนะทุกคน วันนี้จะมาสอนโหลดเกมยันเดเระ อันนี้ เราคือที่เป็นช่องอะไรนะ อย่าพิมพ์ให้ดูนะ ช่อง อะไรวะเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ทุกคนมันจะช้าหน่อยนะ มันช้า ช่องอลิส แล้วก็อะไรวะ หนึ่งนะทุกคน ช่อง มันภาษาอังกฤษ ทุกคนจะช้า ตลอดแหละ คือแบบเรารีบทำ โอ้ แบบนี้นะคะทุกคน ขั้นตอนแรกเกิด เลขเพลงนะ พิมพ์ว่า CHIKII นะคะอุ๊ย เริ่มตัว K แบบนี้นะทุกคน แล้วก็กดติดตั้งแป๊บนะของเราจะโหลดช้าหน่อย แต่ก็ต้องขอหยุดนะ แป๊บหนึ่ง มันหยุดไม่ได้อ่ะทุกคน โอ้ย มันต้องเป็น โคตรนานนะ เราปิดไม่ได้เลยมันช้ามาก ก่อนอื่นเราจะขอปิดให้ดู เราก็ได้นะ นี่ก็จะเป็น แบบนี้ก็คือ เป็นแท็บเล็ตนะ ทุกคน ไม่ได้เสียงเราก็เปิดเสียงดังๆ เพราะเรา เสียงแบบ โคตรเบาอ่ะ แต่ขอกดติดตามได้ไหมครับ ได้ไหมนะนะนะ อันนี้เราก็ อันนี้เราไม่ได้เปิดเสียงนะฮะ สามารถ ทุกคนดูนะ ไม่มีใครกดไลค์ให้ช่องฉันเลย แต่ขอแป๊บนึงมันโหลดไม่เสร็จหรอ นี่กดไปที่เพิ่มเติมอ่ะ แล้วก็จะ เป็นคำอธิบายนะแบบนี้คนชื่อ อันนี้มันคนเดียวกันนะ แต่เราเป็นยอยักษ์เฉย เดี๋ยวจัง รอตั้งนานหรือเปล่า นะทุกคน เราจะพา ไปเล่น ไม่ใช่ดิ เราจะเล่นอันนี้รอนะ จะรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะทุกคน
การ์ดมูนหนึ่งใบ
การ์ดมูนสองใบ
การ์ดมูนสองใบ
สงสัย
โอเค นี่อยากใช้ก็เพิ่มไปเลย โอ๊ยดังค่ะ ทุกคนโหลด
อ่ะก็อัปเดตกันแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ map 99 คืนในป่ากล่องทรายนะครับผมก็ได้อัปเดตมาอีกแล้วนะอัพบ่อยมากนะครับ รอบนี้ก็ได้เพิ่มคลาสใหม่เข้ามานะครับใน map แบบนี้นะ ก็คือคลาสนี้เลยที่เราบอกทุกคนว่าจะเล่นนะครับ ก็คือคลาส The Ram นะฮะหรือว่าปีศาจแกะมาดูกันว่าคลาสนี้นะครับเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ซื้อด้วยนะฮะมาดูในส่วนของ passive ก่อนนะครับหรือว่า skill นะครับผมก็ของที่จะได้รับนะครับก็คือเพชร1เม็ดนะคืออะไรคือเปิดเข้าเกมมาคือเราได้เพชรหรอเนี่ยได้ gem 1อันเนี่ยคือเพื่ออะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันนะฮะส่วนเลเวล1นะครับผมมันบอกว่าบวก64 gig แรมก็
จะอย่างเหงา แป๊บหนึ่งนะมันแปลกว่ะ ทุกคน แป๊บหนึ่งนะ มันโหลดช้าว่ะ แต่ไม่ควรพูดคำหยาบเหมือนเรานะ แปลกๆมันโหลดช้าจังแต่ เดี๋ยวรอ EP 2นะคะทุกคนพอดีมันโหลดไม่เสร็จเลยอ่ะ โทษนะทุกคน